ไอ้อ้วนไอ้โกรก็ไม่ออกมาซ่าเหมือนยังเคย ข้าให้แพ้ไปซุ่มหาข่าวดูว่าพวกมันซุ่มทำอะไรกันอยู่
รู้จักบ้านวินไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่บ้างหรือเปล่า เอาเสื้อมาส่งค่ะ ว้ายผี
ผีบ้าผีบอที่ไหน แล้วคุณกำลังทำอะไรอ่ะ
เปล่า
ปลายังไงอ่ะผมเดินออกมาผมก็เห็นคุณจับนู่นดูนี่อยู่อ่ะ
ก็จับเล่นๆน่ะ
มันไม่ใช่ของเล่นนะเป็นเครื่องมือของผม
แล้ว
แล้วตกลงคุณมาทำอะไร มากับใคร
ป้าให้เอาเสื้อผ้ามาส่ง แล้วก็มาคนเดียว
ไม่จริงมั้ง เธอไม่ได้มาคนเดียวเธอมากับแพะ ฉันนึกสงสัยอยู่แล้วว่าเธอเป็นพวกสายลับที่พวกนั้นส่งเข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่สืบความลับทางวิทยาศาสตร์ของฉัน
เดี๋ยวก่อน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  ให้ฉันนึกดูก่อนนะ เมื่อกี้คุณว่าฉันมากับใครนะ
มากับแพะ ไอ้แพะ
โอ้ยไม่นะฉันไม่ได้มากับแพะ ตอนเก็บของก็ไม่เห็นแม่เอาแพะย่ามมาเลยนี่
แล้วแพะตัวแค่ไหนถึงได้เก็บใส่ย่ามได้
โอ้ยตัวใหญ่ แต่เวลาเอาไปไหนนะแม่เอาเก็บใส่ย่ามได้ แต่คราวเนี้ยฉันไม่ได้เอามันมาจริงๆนะ
หน้าตาอย่างคุณไม่น่าโกหกเก่งเลย
อ๋อ
นี่ถ้าคุณยอมรับดีๆกับผมตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ผมจะยกโทษให้นี่คุณแกล้งทำเป็นเฉยไฉเราคงคบกันไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะ ตั้งแต่นี้ต่อไปอ่ะคุณไม่ต้องมาบ้านหลังนี้อีกนี่ถ้าผมไม่เห็นคุณกับไอ้แพะยืนซุบซิบกันอยู่หน้าบ้านนะป่านเนี้ยคุณความลับเป็นหลายอย่างแล้ว ดีนะที่ผมเข้ามาทันอ่ะไม่งั้นความลับถูกขโมยไปแล้วก็เพื่อนฝูงก็อาจจะหาว่าผมทรยศ แล้วคุณมีอะไรจะพูดบ้างไหม
มี ถ้าในแพะหรือไอ้แพะอะไรนั่นของคุณน่ะเป็นคน เราควรจะต้องพิสูจน์อะไรกันหน่อย ฉันไม่รู้จริงๆนะว่าคนนั้นน่ะเป็นคู่แข่งคุณ ก็เห็นเขาเดินอยู่แถวเนี้ยก็เลยถามเขาเรื่องบ้านน่ะ ป่านนี้คงกลับไปแล้ว แต่ก็ไม่น่าตกใจนะเพราะไม่เห็นจะมีเรื่องอะไรที่เขาไปรายงานได้เลย
คุณยังไม่รู้อะไรอ่ะไอ้แพะมันมีฉายาว่านักข่าวผมว่าป่านนี้มันคงรู้อะไรบางอย่างไปรายงานให้พวกมันรู้แน่ๆเลย
เอ็งมีอะไรทำไมถึงไม่พูดไปว่าไอ้แพะ
แล้วทำไมเองต้องมือดึงหัวแล้วปิดปากด้วยวะ ฮะ มึงลืมยังวะ
นี่อย่ามาเล่นมุกเก่าดีกว่านะได้ข่าวมาบ้าง
กูเจอแม่บอล
ไอ้ส้มเปรี้ยว
ไอ้ส้มเปรี้ยว ไม่ใช่ นี่เป็นผู้หญิงที่เองไม่เคยรู้จักนะแล้วมันไม่ใช่ส้มเปรี้ยว แล้วเวลามันโกรธนะตัวมัน ลอยตัวมันจะลอย ลอย ลอยลอย ลอยแบบเกิดมากูไม่เคยพบเคยเห็นเลย
เอ็งกำลังทำอะไรไอ้แพะ
ขอโทษกูนึกว่าลอยได้เฮ้ยแต่จริงด้วยกูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่บ้านไอ้วินชัดๆเลยนะแล้วมันต้องมีอภินิหารแน่ๆนอนชัวร์นี่พอเวลามันโกรธปุ๊บนะตัวมันจะลอย อ้าว มึงไม่เชื่อไปดูกูไปกูจะจิกลูกตาไปเห็นมันลูกตา ไอ้ กูสาบานให้ก็ได้นะถ้าเกิดเรื่องที่กูพูดไม่เป็นความจริงนะ ถ้าเกิดไม่เป็นความจริงนะขอให้กูกลายเป็น อะไรดีวะ กลายเป็นหมากินเลือ500 ชาติแล้ว
เอ็งทำอะไรของเอ็งอีกวะไอ้แพะ เฮ้ยไปเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เอาละเอาละเอาละ กูไม่สาบานก็ได้นะ เดี๋ยวพวกมึงไปดูกูที่บ้านถ้าไม่เป็นจริงอย่างที่กูพูดนะ พวกมึงกระทืบกูได้เลย
พวกเองแน่ใจเหรอว่าไอ้ยาบำรุงกำลังเนี่ยมันสกัดมาจากสมุนไพรอ่ะ
โอ้
คุณแน่ใจได้เลย เพราะไอ้เด็กมันเคยทดลองมาแล้ว
ใช่
นี่นะไอเด่นน่ะ มันลองให้ไก่ชนกินมาแล้วแม่เจ้าพระคุณเอ้ยกินเข้าไปเท่านั้นแหละ
พอกินเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงวะ
มันจะเป็นยังไงล่ะวินกินเข้าไปแล้วแบบว่าแบบ คึกคักคักคึกใจมันเต้นตึกตักไม่เชื่อถามอ้วนดูว่ากินเข้าไปแล้วเป็นยังไง
มันก็วิ่งรีบไปหาคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้แม่งตกใจ
แล้วไง
เลยกระโดดเข้าเตะก้านคอไก่เด่นให้ อ๋อเราไปชักแงแง
อ้วนหน้าตาอัปลักษณ์แล้วยังปากหมาอีกไอ้ตาตี วิน ถ้านายไม่เชื่อนายถามโกรงดูก็ได้
เออ สมุนไพรของไอเด่นมันน่ะเข้ามาใช้ได้ว่ะแต่ทดลองมาเราทดลองกับสัตว์แล้วไม่เคยทดลองกับคนเลยนะ
วันนี้เราเว้ยเราจะทดลองกับคนติดต่อไว้แล้วด้วยแต่จ่ายค่าตัวแพงหน่อยเท่านั้นเองอ่ะ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะทดลองอย่างไหน
ทำไมว่ามันมีหลายอย่างเหรอ
ความจริงมันก็มีอย่างเดียวอะแต่มันมีอย่างบางกับอย่างหนา
อย่างหนาก็คืออย่างแรงมันเข้มข้นกว่า
นี่ไงจงจำไว้ว่าอย่างหนาต้องมีตราช้าง
เฮ้ยแต่เราเพิ่งใช้ทดลองกับคนเป็นครั้งแรก ใช้อย่างบางก่อนเถอะวะอย่าเพิ่งใช้อย่างหนาเลย
นั่นน่ะสิดีไม่ดีอาจจะเข้าก่อนก็ได้ไอ้กรงไม่ต้องเอาไปหรอก
อะ
เอาไว้นี่
ไปละ
นะ
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณป้า
มันก็ ร้อนท้องเหมือนกินเหล้าแรงๆ
อย่างบาง
หรือกินยาแก้ปวดท้องจำพวกกฤษณากลั่นอะไรทำนองนี้แหละอ้าว นี่มันยาอายุวัฒนะแน่นะ
ปะโทแน่สิครับคุณป้าพวกเราได้ทำการทดลองมาแล้วไม่เชื่อคุณป้าลองถามอ้วนดูเลย
ตับ
ครับป้า พวกเราทดลองกับไก่มาแล้วฮะ แม่ไก่พอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นลูกเจี๊ยบทันทีเลย
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อ้าวแล้วทำไมเองไม่กินล่ะ
คือไอ้อ้วนเนี่ยฮะ มันกลัวมันจะกลับไปเป็นเด็กอีกครับป้า เฮ้ย
เฮ้ยป้า ป้าอะไรอ่ะ
เ
โอ้ย ฮะ ไอ้แพ้เราไปที่ไหนก็ไม่รู้มันกินยาเข้าไปมากซะด้วย พวกเรากินคนละอึกอะ เดียวหมดขวดเลยอะ
เนี่ยดีนะที่ไม่เป็นอะไรอ่ะ นี่ถ้าเกิดตายขึ้นมาแล้วก็คงจะ
คงจะติดคุกฐานฆ่าคนตายไม่เจตนา
ไอ้อ้วน